เบาะเป็นเบาะหนังนะครับปล่อยไฟฟ้าไปในทางครับด้านคนขับ ลมยางนะครับเติม 33 ครับทั้ง 4 ล้อนะครับ 33 PSI ทั้ง 4 ล้อเลยนะ มาตรวัดครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับดีไซน์สวยนะครับเป็นมาตรวัดดิจิตอลนะครับ ช่องชาร์จแบตนะครับ 2.1 แอมป์ครับ 2 จุดเลยนะครับ เป็นแบบ Type A นะครับ สวัสดีครับแฟนๆวัสพล วันนี้เราพามาชม Corolla Cross Hybrid Premium 2023 นะครับ Cross Hybrid Premium 2023 จะหล่อ จะสวยแค่ไหนนะครับ มาชมกันเลย ไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าครับ bi-beam นะไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟ daytime running light นะครับเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกก็ LED เช่นเดียวกัน ในส่วนของ เส้นสายนะครับการดีไซน์การออกแบบ ครับจากฝากระโปรงด้านหน้ายาวจนถึงครับด้านหลังครับ พร้อมกับตัวกันชนด้านหน้าครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับสีดำครับ แล้วก็ลิ้นกันชนด้านล่างครับก็จะเป็นสีเงินครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ในส่วนเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับ122 แรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันมากครับในส่วนของ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย EPS ครับพวงมาลัยไฟฟ้าครับ ในส่วนของ handling ครับการบังคับ ควบคุมง่ายนะครับ ปรับหน่วงตามความเร็วรถนะครับไม่ใช่ปรับหน่วงตามน้ำหนักนะตามความเร็วรถ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทนะครับเพื่อชาร์จไฟกับ ไปเก็บที่แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ในส่วนของมุมฝั่งนะครับด้านขวา ผมว่าดีไซน์การออกแบบ ค่อนข้างที่ลงตัวมากครับแล้วก็เป็นรถที่ ครับขายดีนะครับตั้งแต่เปิดตัวนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ยอดขายไม่เคยตกเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะการดีไซน์ครับการออกแบบ ทำให้รถดูสวยนะครับดูมีมิติ ซึ่งเป็นรถ ขนาดครอบครัวนะครับ ครอบครัวขนาดเล็ก เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับสะดวกสบายนะครับ พร้อมทั้งเงียบแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ อันนี้ให้ยางมิชลินมานะครับ มิชลิน Primacy นะครับ Primacy Pro ขนาดยางครับ 225 50 R18 นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ลายล้อแม็กค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นสีเทาปัดเงานะครับ ดูลงตัวทีเดียวเลยนะครับ ในส่วนของช่วงล่างครับด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut นะครับ ในส่วนด้านหลังครับก็เป็น torsion beam นะครับ ช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้นุ่มนวลนะครับ แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยม ส่วนที่แก้มด้านข้างครับมีสัญลักษณ์นะครับไฮบริดแปะอยู่ที่แก้มด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้าครับพร้อมกับ ไฟ LED แล้วก็ ระบบ Blind Spot ครับเตือนวับสายตาแล้วก็ RCD ครับเตือนขณะถอย ในส่วนตัวโครงสร้างครับเป็นโครงสร้าง TNJ ครับช่วยดูดซับแรงกระแทกจากกันชนด้านหน้าด้านข้างนะครับ น้ำหนักเบาครับลดจุดบอดมาพร้อมกับจุดถ่วงต่ำนะครับ แล้วก็คิ้ว ตรงขอบกระจกนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับยาวจนถึงด้านหลังพร้อมกับสัญลักษณ์คอสนะครับ ทำให้รถดูหรูหรา มือจับก็มีปุ่ม keyless นะครับ ในส่วนของ Eco Sticker นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับปล่อยค่า CO2 ครับ 98 กรัม ต่อกิโลเมตร แล้วก็ได้รับมาตรฐานนะครับอุตสาหกรรม พร้อมกับมีการทดสอบระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวครับแล้วก็กรณีการชนทางด้านข้าง มีการทดสอบเรียบร้อยนะครับได้ระดับ 5 ดาว ในส่วนของในรุ่นนี้นะครับ มีฟังก์ชันออปชันอะไรบ้างครับแน่นอนครับ หลักๆเลย ระบบ Blind Spot ครับเตือนวับสายตาแล้วก็เตือนขณะถอย RCD นะครับแล้วก็ถุงลม 7.7 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวครับ VSC แล้วก็ TRC ระบบกันล้อหมุนฟรีแล้วก็กล้อง มองหลัง แล้วก็คิ้วขอบกระจกโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ LED by Beam นะครับพร้อมกับ Daytime Running Light ครับเป็นแบบ Light Guiding ไฟตัดหมอก LED ครับประตูท้ายเปิดปิด ออโต้ไฟฟ้าพร้อมกับ Kick Sensor นะครับหรือ Kick Activate แล้วก็เบาะนั่งปรับไฟฟ้าไปทิศทางด้านคนขับ แล้วก็จอ หน้าจอทัชสกรีนนะครับเครื่องเล่นขนาด 7 นิ้วครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ แล้วก็ มีระบบแจ้งเตือนลมยางนะครับทั้ง 4 ล้อด้วยนะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศ Dual Zone ครับแยกซ้ายขวาแล้วก็ ช่องแอร์นะครับ ด้านหลังผู้โดยสารนะครับพร้อมกับ Fast Charge 2.1 แอมป์ครับ 2 จุดด้านหลัง แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้า พร้อมกับระบบ Reverse Link นะครับเขาเรียกว่าระบบปรับมุมต่ำเวลาเราเข้าเกียร์ถอย นะครับ แล้วก็ เครื่องเล่นครับหน้าจอขนาด 9 นิ้วครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ครับ ส่วนหน้าจอ MD ขนาด 7 นิ้วนะครับ เลือกรูปแบบมาตรวัดได้นะครับ ราคา 194,000 บาทนะครับ 194,000 บาท ถ้าสีขาวมุกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะ ไปที่ด้านข้างนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ลงตัวมากครับ นะครับ ตรง โครเมียมนะครับ มีสัญลักษณ์คำว่า Corolla Cross นะครับ สวยมากครับ เป็นการดีไซน์ที่ลงตัว ถังน้ำมันครับจุได้ 13 ลิตรนะครับ รองรับโซฮอล์91 ครับ 95 20 นะครับ มุมด้านท้ายนะครับ ก็มีกลิ่นอายนะครับจากรุ่นพี่นะครับ หรือว่าจาก Lexus นั่นเองนะครับ ทำให้รถ รุ่นนี้ครับออกแบบสไตล์ crossover ที่ลงตัวแล้วก็สวยมากนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับแฟนๆนะครับ บางท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ แล้วก็ในส่วนตัวด้านข้างนะครับ จะมีคิ้วนะครับ คิ้วตรงซุ้มล้อนะครับ ที่เป็นสีดำแล้วก็คิ้วกันกระแทกตรง ข้างประตูนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็พร้อมกับคิ้วกันชนด้านหลังนะครับ สีดำแล้วก็มีลิ้นนะครับ สีเงินนะครับ ทำให้รถดูสปอร์ต ส่วนไฟท้ายนะครับ Light Guiding ครับ ไฟเบรก LED ครับ ไฟเลี้ยวหลอดไส้ สัญลักษณ์ด้านท้ายนะครับ Corolla Cross นะครับ พร้อมกับโลโก้ Toyota สีฟ้านะครับ เป็นสัญลักษณ์ไฮบริด ไฟเบรกด้วย3นะครับ LED แล้วก็เสาอากาศนะครับ แบบ shark fin นะครับ เสาอากาศครีบฉลาม ในส่วนฝาท้ายนะครับออโต้ไฟฟ้านะครับ พร้อมกับ Kick Sensor Activate นะครับ ภายในนะครับกว้างครับ ภายในกว้าง ใส่ของนะครับได้เยอะนะครับ ใส่ของได้เยอะ แล้วก็มีที่บังของครับด้านหลัง ครับ แล้วก็เบาะปรับตั้งได้อีกหนึ่งระดับนะครับ อันนี้เอนนะครับ ตั้งนะครับได้1ระดับ ส่วน ที่บังของด้านหลังนะครับ ก็เก็บได้นะครับ เก็บได้ถ้าเกิดไม่ชอบนะครับ ก็เก็บลงได้ หรือระวางของยาวๆเข้าไปด้านในครับ แล้วก็เก็บ ที่บังของด้านหลัง ลงก่อนได้นะครับ แล้วก็วางของพาดยาวๆเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ของได้สบายนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับ แต่เป็นชุดปะลมยางครับ พร้อมกับชุดแม่แรงขอลากครับบล็อกหมุนล้อนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของบางท่านนะครับ บางท่านที่อยู่ในคลับ Corolla Cross นะครับ ประเทศไทย เขาซื้อยางอะไหล่ครับมาแทนครับไอตัวกล่องโฟม ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ได้นะครับใส่ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทาง โตโยต้ามอเตอร์ครับ ไม่ได้ขายครับ เขาเรียกว่า ชุดที่เป็นบล็อกนะครับ ใส่ ยางอะไหล่นะครับ อันนั้นคือเป็นของข้างนอกนะครับ ส่วนล้ออะไหล่นะครับ ก็คือเราขายอยู่แล้วนะครับ ก็คือสั่งเพิ่มเติมได้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้าย ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ เป็นการดีไซน์ออกแบบที่ลงตัวมากครับ สังเกตเห็นเส้นสายครับตรง เห็นไหมครับ เส้นสายตรงไฟท้ายนะครับ ยาวไปถึง ประตูฝั่งครับผู้โดยสารด้านหลังครับ มันจะเป็น เส้นสายทำให้รถดูมิติครับ ดูสวยนะครับ ในส่วนภายในรถนะครับ ในส่วนภายในรถ แผงประตูด้านข้างครับ เป็น soft touch นะ soft touch นะครับ แล้วก็มีแถบสีเงินครับ มือเปิดก็สีเงินนะครับ แล้วก็มีตะเข็บ ครับ หนังสีดำนะครับ เป็น soft touch นะครับ อันนี้เป็น soft touch นะครับ ในส่วนเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าไปในทางครับ ด้านคนขับนะครับ พร้อมกับ ตะเข็บด้ายขาวนะครับ เบาะดำ เบาะโอบกระชับนั่งสบายครับ พนักพิงแบบวิวนะครับ ลดการบาดเจ็บกระดูกต้นคอ สวยมากสวยมาก ในส่วนของลมยางครับเติมเท่าไหร่นะครับ ลมยางนะครับเติม 33 ครับทั้ง 4 ล้อนะครับ 33 PSI ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับผม ก็จะมี หน่วย ครับ มันจะมีหลายหน่วยเลยนะครับ มี ประมาณ 3 หน่วย ในส่วนตัวด้านข้างนะครับ ก็จะมี ที่ปรับไฟหน้าครับปรับสูงต่ำไฟหน้าได้นะครับแล้วก็ที่เปิดฝาท้ายนะครับ นี่ก็ฝากระโปรงหน้า ส่วนเบรกมือครับอยู่ที่เท้านะครับ จะใช้คันเหยียบที่เท้านะครับเป็นเบรกมือ แต่ขออนุญาตขึ้นนั่งด้านในนะครับ มาตรวัดครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับดีไซน์สวยนะครับเป็นมาตรวัดดิจิตอลนะครับ รองรับรูปแบบนะครับ2รูปแบบเป็นอนาล็อกนะครับหรือว่าเป็นเข็มหรือว่าเป็นดิจิตอลหรือว่าเป็นตัวเลขนั่นเองนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอ MID ครับฝั่งขวาก็เป็นระบบ Cruise Control นะครับระบบล็อกความเร็ว ส่วนด้านล่างก็เป็นโหมดนะครับเปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่น AM FM Bluetooth นะครับ ฝั่งซ้ายก็มีปุ่มรับโทรศัพท์คำสั่งเสียงแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงครับ ส่วนเครื่องเล่นครับหน้าจอขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับใช้งานง่ายเป็นหน้าจอทัชสกรีนครับ แบบสัมผัส ส่วนแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์ Dual Zone แยกซ้ายขวา นะครับ แยกอุณหภูมิได้เลยนะครับขี้หนาวขี้ร้อนนะครับ แล้วก็ ข้างล่างครับ ข้างล่างก็มีฟังก์ชันเปิดปิดต่างๆครับ ไว้ใช้งาน ในส่วนของ ครับโหมดการขับขี่ครับก็จะมี EV Mode ครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด VSC TRC แล้วก็โหมดการขับขี่ครับ Eco Normal ครับ Power Mode เกียร์นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่าย กระจกมองหลังครับตัดแสงธรรมดานะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับไฟในเก๋งครับเป็นฮาโลเจน ที่บังแดดนะครับ มีไฟให้ด้วยนะครับที่บังแดดหน้า ฝั่ง ผู้โดยสารนะครับมีไฟให้ด้วยฝั่งคนขับนะครับก็มี กระจกแล้วก็มีไฟให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนหลังคานะครับบุเป็นสีดำนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปนั่งด้านหลังกัน ส่วนด้านหลัง บุหนังสังเคราะห์นะครับเป็นแบบ soft touch นะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันพร้อมตะเข็บ ครับได้สีดำนะครับเป็นแบบ soft touch นะครับ เมื่อเปิดก็สีเงินมีที่วางแก้วนะครับ เบาะหนังสีดำครับพร้อมตะเข็บด้ายขาวนะครับ เบาะโอบกระชับนั่งสบาย เดี๋ยวพาขึ้นไปนั่งด้านใน ในส่วนของ legroom นะครับ legroom เหลือเยอะเลยนะครับเหลือเยอะเลยนะครับนั่งสบาย ครับนั่งสบายผ่อนคลาย แล้วก็จะมี ฝั่งผู้โดยสารนะครับใส่เอกสารได้เก็บเอกสารได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแอร์ด้านหลังครับพร้อมกับ ช่องชาร์จแบตนะครับ 2.1 แอมป์ครับ 2 จุดเลยนะครับ เป็นแบบ Type A นะครับเป็นแบบ Type A ส่วนไฟในเก๋งครับด้านหลังครับก็เป็นฮาโลเจนเช่นเดียวกัน นะครับ มองไปทางด้านหน้าครับดีไซน์การออกแบบนะครับ ก็ค่อนข้างที่ลงตัวครับสวยด้วย บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับก็ติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของตัวผมว่า สวยดีนะครับ ซึ่งการดีไซน์ครับ กระจกบานหน้าบานใหญ่มากครับมองเห็นเด่นชัดเจนนะครับแล้วก็ มีการ ลดจุดบอดตรงมุมกระจกด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ลดจุดบอด เพื่อให้เรามองเห็นนะครับ สิ่งรอบข้างนะครับได้อย่างชัดเจนเพื่อความปลอดภัยเวลาเราขับขี่เนาะ เดี๋ยวพาชมมุมกว้างๆนะครับตรงด้านข้าง เป็นการดีไซน์การออกแบบนะครับ ที่ลงตัวนะครับลงตัวมาก ดีไซน์สวยนะครับ ก็การันตีด้วยยอดขายเนาะนะครับการันตีด้วยยอดขาย ครับ ก็ขึ้นแท่นนะครับขึ้นแท่น อันดับหนึ่ง ตั้งแต่เปิดตัวมาเลยนะครับ ยังไงนะครับ พาชมรอบคันกันแล้วนะครับ ชอบไม่ชอบครับติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจนะครับ กับทางช่องวัสดุของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหน ขอบคุณครับสวัสดีครับ